กลับมาพบกับผม Toze Channel ต่อนะครับ ช่วงที่ 3 นะครับของ อร่อยล้ำเส้นนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านคำพูนนะครับ สาขาแห่งหนึ่งนะย่านฝั่งธน นะครับ ก็หน้าผมเลือกมาเป็นไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับผม มาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับเดี๋ยวลองกินดูนะครับ จะกรอบ จะแตกต่างจากไก่ย่างข้าวเหนียวทอดเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ก็ดีข้าวโพดเนี่ย
แต่คนละสไตล์กัน นะครับ อร่อยไปอีกแบบนึง
ไม่ใช้มือมัน อึดอัด
แล้วกินกับข้าวเหนียวทอดยังอยู่นะครับนี่ข้าวเหนียวทอดนี่โหอร่อย รับรองอร่อยจริง
ต้องมีน้ำจิ้มจริงๆด้วย เลี่ยน
ซึ่งน้ำจิ้มเขาแจ้งมา2แบบ นะครับจะเป็นน้ำจิ้มแบบหวานน้ำจิ้มแบบ นี่เหมือนลงกะปิอันนี้เนาะ นะครับแล้วของเดิมก็เป็นแบบนี้นะโอ้โห3แบบ3สไตล์เลย นะครับ โอเคเป็นเบรกครับ